สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตบิว ตัวแหวนน้ำแข็งระเบิดเนาะ ที่ ตอนนี้มีการอัปเดตไปค่อนข้างเยอะแล้ว ผมไม่ได้ใช้แหวนนี้แล้วด้วย ก็ เดี๋ยวนี้จะมาอธิบายเนาะว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วก็ สำหรับคนที่มีงบเนี่ย ข้าม งบเยอะๆนะ แบบหลัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ดี วาย อะไรเงี้ย ข้ามไปดูตัววิดีโอ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของ คนไทยที่ผมดูไว้อยู่สองคนมาให้นะครับ ว่าคุณไปตามเขาได้เลยส่วนอันเนี้ยจะเป็นของแบบคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นงบไม่เยอะเนาะ แบบว่า วันวันหนึ่งอาจจะเล่นได้แค่สักสองสามชั่วโมงหา ดี วาย หา X ได้ไม่เยอะ เออ ก็ลองดูของผมเป็นตัวเลือกแล้วกัน ว่าแบบใช้งบ น้อยมันจะได้ประมาณไหนเนาะ โอเค อย่างแรก สิ่งที่ไปปรับมานะครับ คือผมใช้กระบองที่เป็น unique ตัวนี้ ผมไปเล่นสายไต stat แทนก็คือ Strength Dex Int แล้วก็จะใช้กระบองนี้แทนกระบองทั่วไปที่เราใช้เลย เราจะเป็น unique ตัวนี้แทน แล้วก็ถุงมือโฮวะตัวนี้นะครับ โอเค คนที่จะย้ายสายตามเนี่ย อย่างแรกก่อนที่คุณจะย้ายเนี่ย คุณจะต้อง มีสิ่งสิ่งแรกก็คือถุงมือนี้ ก่อนที่คุณจะย้ายสายมานี้มาแบบเต็มตัวนะครับ คุณหาถุงมือนี้ให้ได้ก่อน หรือ ถ้ายังไม่มีเงิน มาหาถุงมือนี้ ให้หาถุงมือที่มี Flat Lightning ที่มือที่ถุงมือนะครับ เยอะๆ แล้วก็ Attack Speed ที่ถุงมือ มันจะยังพอช่วยคุณให้ boost damage ได้ในช่วงแรก ก่อนที่คุณจะปรับมาเป็นค่า Strength Dex Int นะครับ เพราะว่า ตอนช่วงแรกที่ผม transfer มาเนี่ย ผมลองเทียบกับถุงมือเก่าที่ใช้ที่เป็น Flat Lightning เยอะๆเนี่ย damage ต่างกันประมาณ สองสาม หมื่นนิดเดียวเองที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากเปลี่ยนมาสายนี้ แต่ว่า มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อคุณเริ่มขยับของให้มีค่า stat ที่เกี่ยวกับถุงมือนี้ก็คือ Dex กับ Int ไปเรื่อยๆ อย่างเช่นสร้อยนี้ ที่เพิ่ม ยี่สิบ all attribute มี Int เยอะมากนะครับ คือที่สร้อยนี้ของผมเนี่ยมี Int อยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ เออประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะ สร้อยเนี่ยหา attribute ให้มันเยอะๆไว้ แล้วก็ใส่ quantity ให้เป็น attribute ไปเลย แล้วก็อย่างอันนี้ผมเจิม Overwhelming Strike นะครับ ตัวนี้ มันจะเพิ่มค่าเขียวคีทุกอัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun build up จากคีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้น้ำเงินเขียวแล้วก็ เขียวอมเหลืองอันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณ อยากอัพ node อื่นก็ได้อะอย่าง node นี้ กดเห็นปะ กด shift นะครับ อันนี้กด shift มันจะเพิ่ม damage ไปอีก หมื่นสี่พัน ถ้าเกิดอัพ แต่ว่าอันนี้มันรวมกับ node นี้ที่เจิมไปแล้วด้วยนะ จริงๆต้องถอดสร้อยแล้วกด shift ดู อันนี้ก็ได้เพิ่ม ยี่สิบห้า strength แบบแน่นๆเลย แล้วก็มีสอง node นี้ ที่จะใช้ที่มันจะได้ cri อันนี้ได้ cri hit chance แต่ว่า มา maximum mana คุณเนี่ยน้อยลง แล้วก็อันนี้ critical bonus คุณเนี่ยเยอะขึ้น แต่ว่าตัว mana cost สอง skill เนี่ยก็เยอะขึ้น mana นี่ไหลเป็นน้ำเลยผมลองแล้วทีหนึ่ง <laughs> แล้วก็อ่า แป๊บนึงนะ มีอันนี้อ่ะเพิ่ม DEX เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะทำให้ DEX เนี่ยมันยิ่งเยอะขึ้นไปอีก คุณก็จะสามารถ ไล่เปลี่ยน node บางอันให้มันกลายเป็น strength ได้ damage คุณก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้เยอะขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเพราะว่าผมดันไปเห็น node นี้ก่อน แล้วจะมีอันนี้นะครับที่ เพิ่ม Energy Shield อ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ Energy Shield กับตัว Int ด้วยนะ มี Int เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย คุณก็มาอัพ node นี้ แล้วก็ผมไล่เก็บ Int ไปเรื่อยๆ ตามของที่ผมมีเนาะ อย่างสร้อย เอ้ยแหวนเนี่ยก็ Int เหมือนกัน ผมก็ลองเก็บไปเรื่อยๆ แล้ว ก่อนอันนี้แหวนเนี่ย คือแหวนเนี่ยผมจะใส่เป็น unset ring อันนึง แล้วก็แหวนอันนี้เนาะ ผมก็ใช้ไปเรื่อยๆ จน ถึงช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่า Int ผมเริ่มเยอะแล้ว มันน่าจะเข้าใกล้ สองร้อยคิดว่านะตอนนั้นนะ อ่ะ ผมก็ใช้ถุงมือนี้เต็มตัวเลย แล้วก็ยังคงใช้กระบองทั่วไป ใช้แหวนนี้อยู่ แล้วพอคิดว่ามาถึงจุดที่ stat ผมเริ่มโอเคแล้ว ผมก็จะทำการ re passive ผมทั้งหมด เพื่อไปเล่นสายไต stat ที่มันจะลาก passive คุณเนี่ยลงมายาวข้างล่างจนถึงตรงนี้ เพื่อที่จะเอา สอง เม็ดนี้นะครับ ก็คือ สิบ increase percent attribute กับตัวนี้ที่เป็น increase damage per lowest attribute ของคุณ ซึ่งช่วงแรกที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ย มันจะยังไม่ได้แรงขนาดนี้นะ ยังไม่ขึ้น สองแสน ประมาณขนาดนี้ มันจะแบบค่อยๆปรับเพราะว่าผมเนี่ย ปรับของไปด้วย แล้วก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้านอกจากคุณจะมีแบบทีเดียว สิบ ยี่สิบ ดี วาย เลยแล้วอัพหมดทั้งเซตเลย อืม อันนี้ก็แนะนำให้ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ส่วน passive เนี่ย อันเก่าที่เคยใช้ก็ยังใช้ได้ คือคุณจะยังใช้เซตเซตแบบผมเลยก็ได้นะครับ แล้วใช้ passive เก่าก็ได้เหมือนกัน มันก็แรงแต่ว่า พอเป็นไต stat เนี่ย พอใช้กระบองนี้นะครับ มันจะทำให้ damage ความกว้างความตีเร็วอะไรเงี้ย มันเพิ่มขึ้นมหาศาลมาก แล้วก็ คุณจะต้องไปเน้นที่ค่า stat แบบจริงจังเลยก็คือตัว passive นะครับ จะเน้นอย่างเช่น ก่อนหน้านี้จะอยู่ที่โซนตรงนี้นะครับ ก็จะย้ายอ้อมเอาเพื่อเอา stat อย่างเดียว แล้วก็เส้นพวกนี้ก็คือเน้น stat ที่ต้องการตามค่าที่เราต้องการครับ ลดหลั่นกันไปตามสัดส่วนที่ต้องการนะครับ ซึ่งค่า stat ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ strength กับ dex ผมเนี่ยสองเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือมันฟลุกนะครับ เพราะว่าผมสลับไปสลับมาแล้ว เออมันได้เท่ากัน แล้วก็ถ้าผมลองสลับ node แบบระหว่าง strength กับ dex อะไรเงี้ย สลับเพิ่มไปหรือลดไปอันใดอันหนึ่งเงี้ย ก็คือมัน damage จะน้อยกว่านี้นิดนึง แล้วผมโอเคที่ระดับนี้ผมก็เลยใช้ stat แล้วมันกดมาแล้วมันเท่ากันพอดี เพราะว่า dex เนี่ยมันตอนนี้มัน adjust ยากนิดนึง เพราะว่ามันมีตัวนี้ที่ผมอัพไว้นะครับแปด increase dex มันจะเพิ่มขึ้นแบบสมมุติเราแก้ออกไปห้า มันจะไม่ใช่ห้าแล้วเวลามันลดอะไรเงี้ยเออมันอาจจะมากกว่านั้น แล้วก็เอ่อเดี๋ยวตัว detail ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคร่าวๆก่อนเกี่ยวกับการเปลี่ยนการอัปเกรดย้ายมาสายนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วงแรกที่คุณเปลี่ยนมาเนี่ย แล้ว damage ยังไม่มากพอนะครับ ให้ยังคงใส่แหวนนี้ไว้นะ ให้เก็บแหวนนี้ไว้ แล้วใส่ไว้เหมือนเดิมวงหนึ่งอีกวงหนึ่งคุณจะเป็นอันไหนก็ได้แล้วแต่คุณ แล้วก็คุณจะถอดแหวนนี้ได้เมื่อไหร่ ได้ก็ต่อเมื่อคุณลองถอดแหวนแล้ว สลับเอา Lightning Infusion มาใส่ให้ Herald of Ice คือสารน้ำแข็ง แล้วก็เอา Cold Infusion มาใส่ให้กับสารสายฟ้า พอคุณลองสลับให้มัน convert ขั้วกันใช่ไหม แล้วคุณเดินไปตีมอน แล้วมอนระเบิดได้ทั้งจอ โดยที่คุณไม่ต้องใส่แหวนนี้นะ คือปล่อยแหวนวงหนึ่งว่างไปเลย แล้วเดินไปตีมอน ถ้ามันทำแบบนั้นได้ คุณถอดแหวนนี้ได้ครับ อันนั้นคือตอบคำถามว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะถอดแหวนได้ ซึ่งตอนนี้ของผม damage ผมอยู่แค่นี้เอง สองหมื่นเก้าพัน กับ หมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อน อ่ะ อันเนี้ย damage อันนี้ สองหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ สองหมื่นสี่พัน พอ convert ไป อันนี้เหลือ หมื่นหกพัน อันนี้เพิ่มมากลายเป็น สองหมื่นเก้าพัน เพราะว่า damage สายฟ้ามันเยอะนะครับ มันก็เลย convert ได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณทำแล้วแบบสลับขั้วอย่างนี้แล้ว มันไม่ work ให้ใส่แหวนนี้คาไว้เหมือนเดิม แล้วก็ gem support ให้เคยใช้แบบไหนให้ใช้แบบนั้นนะครับ แต่ส่วนของผมนี้ผมเปลี่ยนเพราะว่าพอมาสลับแล้วมัน work ใช่ไหม ผมก็ใส่ Fresh Build Up ให้มอนเนี่ยมันติดแช่แข็งง่ายขึ้น แล้วเวลามอนระเบิดจากสายฟ้าเรา มันจะติดแช่แข็งทันที เพราะว่า damage สายฟ้า เอ้ย damage น้ำแข็งเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ สามพัน นะครับ เวลาฟ้ามันผ่าปุ๊บ มอนแทบจะติดแช่แข็งทันที ก็มันจะแรง แล้วมันก็จะทำให้มอนติดแช่แข็งแล้วเข้า loop เดิม โดยที่ไม่ต้องมีแหวนได้นะครับ ต่อไป มาเริ่มที่การเทคนิคการเล่นของสายที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ มันจะตีเร็วมาก แบบนี้ แล้วก็ วิธี gen charge จะเปลี่ยนไป วิธี gen charge นะครับ ผมจะใช้ Lightning Infusion ที่สร้างร่างปลอมแบบนี้ เห็นไหม กับ ที่ main skill ตีของผม จะมี Minion Pack เข้ามา Minion Pack จะทำการ remove เลือดของตัว Minion ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ มันจะทำให้ ก็คือร่างปลอมมันจะโดน damage นะครับ ซึ่งในตัวนี้ Lightning Infusion นะครับ เมื่อมันโดนทำลายนะครับ มันจะ gen power charge ให้เรา พอผม blink แล้วผมกดตีหนึ่งทีนะ ผมจะ blink แล้วตีนะครับ ผมจะได้ power charge ขึ้นมาทันทีเลย แบบนี้ แล้วผมก็จะทำให้ผมใช้ charge staff ได้แบบ all time แบบตลอดเวลา มีมันใช้ตลอดเวลาเลย เนี่ยเห็นปะ ก่อนหน้านี้ที่เราใช้ตัว buff นะครับ แล้วก็ gen เนาะ มันจะแบบทุกๆ มันจะมีเวลา cooldown อยู่ คุณไม่สามารถมีชาร์จอยู่ตลอดเวลาได้เลย เออ อันนี้ผมไปเล่น TikTok แล้วก็เลื่อนมาเห็นฝรั่งเขาทำวิธีนี้ผมก็เออชอบ มันง่ายดี แล้วก็สามารถเอา node node หนึ่งออกได้ด้วย ผมก็เลยใช้ท่านี้แหละ ต้องเอา node นี้ออก node ที่ผมบอกก็คือ node นี้ Resonance นะครับ ก็คือตัวนี้มัน gen power charge โดยตรง ก็เอา node Resonance ออกได้เลย ต่อไปเรื่องของ mana maintain เวลาเราตีเนี่ย มันตีเร็วมากแบบนี้ เห็นไหมว่า mana มันลด mana maintain ของสายที่ผมเล่น จากคนที่ผมมาดูมาของคนไทยนะครับ มันก็มีวิธีจัดการหลายอย่างแต่วิธีที่ผมชอบก็คือ หนึ่งก็คือแหวนแหวนวงนี้ของผมนะครับ มันจะมีดูด Physical Damage ไปเป็น mana เนาะลองบรรทัดรองสุดท้าย อ่ะ อันนี้หนึ่งละ แล้วก็ที่ Passive ตอนที่ผม ฆ่าเม็ดนี้จิวเม็ดนี้นะครับ จะ recover สองเปอร์เซ็นต์ของ mana เมื่อมอนตายนะครับ ก็คือเวลาผมลง beat ลง map อะไรเงี้ย มอนตายผมได้ mana คืนมาแน่ สองเปอร์เซ็นต์แล้วไอแหวนเนี่ยบรรทัดสุดท้าย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบรรทัดคู่กันหรือยังไงนะ แต่มันมีไอเจ็ดสิบสาม mana per enemy kill ด้วย เออแบบว่าตอนผมไปซื้อผมก็ไม่ได้ดูบรรทัดนี้หรอก ผมหาแค่ rich mana เฉย แล้วมันดันมีมาด้วย เออมันทำให้ mana ผม maintain ดีขึ้นเวลาลง map เนาะ แล้วก็ มันยังไม่หมดแค่นั้นเรื่อง mana ยังมีตัว Tempest Bell ที่ใส่ตัว Soul Thief ไฟ เวลาเราวางระฆังตุ้ม แล้ว เราตีหรือว่าระฆังสั่น แล้วระฆังเนี่ยมันเป็น physical damage มันจะกระแทกแล้วมันก็ดูด mana คืนให้เรา มันก็จะเด้ง เวลาเราตีแล้วตีกับบอสใช่ไหมมันจะเด้ง mana จะเด้งสู้กันตื้อๆๆแบบนี้ แต่ว่ามันก็ยังมีวันหมดลงไปเรื่อยๆอยู่ดี เพราะว่า ตัวสายที่เราเล่นเนี่ยสาย burst บอสครับ มันจะใช้ Cast on Shock ด้วย ซึ่งไอเนี่ย Eye of Winter เนี่ยมันออกมาบ่อยมาก แทบจะทุกวินาทีเลย ยิ่งระฆังสั่นออกมาวางระฆังครั้งแรก ตีไอ้นี่สั่นระฆังระฆังติดไฟช็อตหรือติดน้ำแข็ง ไอ้นี่ออกมาอีก มันก็ออกมาแบบรัวๆเลยครับ mana คุณจะไหลเป็นน้ำเลยปื๊ด ผมก็เลยใส่ Inspiration เข้าไป เพื่อให้มันเนี่ยลด mana ที่ใช้ อย่างตอนนี้เป็น หกสิบสี่ เนาะใส่เข้าไปมันจะลดออกไปเกือบครึ่งนึง จะเหลือ สามสิบเก้า อ่ะ มันก็จะลดลง แล้วก็ เวลาตีบอสเนี่ย จะมีการ อ่า ต่อไปจะเป็นเรื่องของการจัดการ skill นะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้ blink แบบผมเพื่อที่จะเป็น mobility ในการเข้าไปหามอน หรือว่าหลบออกมาเงี้ย คุณก็ใช้ Cast on Shock ได้เลย แต่ถ้าคนที่จะเล่นแบบเดียวกับผม ก็คือ skill เกินนะครับ อันนี้คือ skill เกินนะ มันจริงๆมันจะมีอยู่ สิบเอ็ด ช่องหรือเท่าไหร่ละเออ skill เกินวิธีทำให้มันเกินก็คือเอา Unset Ring อีกวงหนึ่งมาใส่ไว้คู่กันก่อน อย่าเพิ่งเปิด buff สองอันล่างนะ แล้วก็set up skill ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็เอาแหวนที่คุณจะใส่เนี่ย ใส่ทับเข้าไป Unset Ring ไอช่องเนี้ยจะคาอยู่อย่างนี้ พอมันคาเสร็จปุ๊บ คุณก็ assume ว่าสมมุติแหวน position สองอันนี้นะ อันแรกคุณจะทำเป็น blink ใช่ไหมคุณก็เปิด blink แล้วคุณก็สลับแหวน อย่างนี้ แล้วคุณก็มาคลิกขวาอีกอันหนึ่งแทน เกมมันจะจำไว้ว่าแหวน position ไหน อยู่ตรงไหนเปิด buff อะไรให้คุณ อย่างอันนี้ผมเปิดเวลาใส่แหวนนี้ Cast on Shock อยู่ฝั่งนี้ ผมก็จะเปิดอย่างนี้ มันก็จะเปิดให้เอง พอผมสลับแหวนกลับ มันจำไม่ได้ว่า อ่ะ position แบบนี้ blink อยู่ตรงนี้ เปิด blink ปิด Cast on Shock อ่ะ มันก็จะจำไว้ มันก็จะเปิดของมันเอง เวลาผมเจอบอส เวลาเล่นปกติ ผมก็จะใช้แบบนี้ ผมก็ตีตีไป พอเจอบอสผมก็จะสลับแหวน เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอให้ดูนะครับว่ามันว่าผมทำงานยังไง ต่อไป อ่า ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ skill skill ก่อนหน้านี้จะเป็นสารน้ำแข็งเนาะ เอ้ย ตัวฟาดน้ำแข็งเนาะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Tempest Fury เพราะมันตีเร็วกว่า แต่ถ้าใครไม่อยากเรียกว่าอะไรอะตีไม่ไหวอะไรเงี้ย อยากให้บอสแช่แข็งบ่อยๆ นานๆ ใช้ฟาดน้ำแข็งก็ได้นะครับ เออ แต่ว่าอันนี้ผมชอบท่านี้มากกว่ามันตีเร็วเนาะ ก็ใช้เหมือนเดิมก็คือ Primal Alignment แล้วก็ตัว Martian Tempo เนาะนี่ตัวนี้ที่ใส่มาที่บอกว่ามันจะกลืนกินลูกน้องเราแล้วเราก็จะได้ตัว power charge มาเนาะ แล้วก็ไอตัวนี้ตัวที่ concentrate effect นะก็คือมันจะทำให้พื้นที่ลดลง แล้วก็ตีแรงขึ้น หายไปห้าหมื่นโอเค แล้วก็มี Tempest Bell ใส่ Heavy Swing Over Abundance แล้วก็ Soul Thief ดูด mana นะครับ แล้วก็ Rage ตอนตีบอสคุณสามารถสลับระหว่าง Concentrate Effect กับ Rage เพื่อที่จะทำให้ระฆังเนี่ยมันแรงขึ้นได้ อย่างนี้ อ่า แล้วคุณก็ตีเพื่อ Rage เวลาได้เจนจากตัวนี้ เพราะว่าละตอนตีบอสนะครับระฆังน่าจะแบบ damage ส่วนใหญ่มาจากระฆังมากกว่า แล้วก็ Charge Staff อันนี้ Hif อาจจะใช้อันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใส่อันนี้ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะใส่อะไรดี แล้วก็ ก็อันต่อไปเป็น Innervate นะครับ อันนี้จะเป็นแบบทำให้ติด เขาเรียกอะไรเวลาฆ่ามอนเนาะแล้วมัน มันจะได้ท่าที่เป็นรูปสายฟ้าผ่าตรงเนี้ยมันจะเป็น buff เพิ่ม damage ให้เรา แล้วก็มี Lightning Explosion เวลาฟาดไปแล้วโดนมอนเนาะมอนจะติดสถานะ อ่าโดนความเสียหายสายฟ้าลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะไอที่มันเป็นลบต้านทานเนาะแล้วมีเจาะธาตุสายฟ้า มีอันนี้ Hand of Chayula นะครับ ก็คือพุ่งเข้าไปแล้วก็ติด mark กับติดสาบนะครับ มี mark น้ำแข็งก็คือทำให้มอนติดแช่แข็งง่ายขึ้น แล้วก็ลดท่าต้านทานสายฟ้า อันนี้มา convert แก้ตัว reduce ที่อยู่ใน skill อันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เอาไว้ใช้วิ่งชนบอสครับเวลาเจอบอสปุ๊บกด skill นี้ทิ้งที่ปุ่มแล้วก็ตีต่อได้เลย มันจะทำให้บอสติด แช่แข็งง่ายขึ้น แล้วก็ Herald of Ice ใช้ convert เอาสายฟ้ามายัดให้มัน มันจะทำให้ กลายเป็นสายฟ้า แล้วก็มีอันนี้ Long Shot ก็คือมอนที่อยู่รอบๆเรายิ่งสมมุติในจอเรามีมอนสักยี่สิบตัว อยู่รอบๆจอเนาะแล้วเราตีไปฟ้าผ่าปุ๊บมันจะระเบิดทุกอันอ่ะมันจะแรงมาก แล้วก็เอ่ออันนี้จะทำให้มัน ระเบิดได้กว้างขึ้น แล้วก็เจาะธาตุน้ำแข็ง ซึ่งตัวนี้ จริงๆอาจจะสลับกันก็ได้ แต่ว่าผมลองแล้วผมคิดว่าผมโอเคที่เอาอันนี้ไว้กับเอาตัว Cold Penetration อะไว้ใส่ที่ Herald of Ice มากกว่า ส่วนอันที่เป็นคีเพิ่มคีเนี่ยเอามาใส่ให้ Herald of Thunder เพราะว่าเวลามอนมันผ่าลงหัวเนี่ย คิดว่ายังไงมอนก็เลือดเต็มอยู่ดีตอนที่มันกำลังผ่าลงหัวทุกตัวนะครับ อ่ะตัว Herald of Thunder ก็จะใส่เป็น Cold Infusion เนาะ Convert ให้เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ตัวนี้ทำให้เวลาฟ้ามันผ่าเนี่ยมอนเนี่ยมีโอกาสติดแช่แข็งเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เวลามอนแตกตัวแตกจากการฟ้าผ่า เราจะได้ตัว damage น้ำแข็งเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็อันนี้อย่างที่บอกไปเลือดมอนเต็มมันจะทำให้แบบคี ยิ่งมากขึ้นเนาะแล้วก็ Grim Feast เอาไว้ดูด อ่า power เอ shield เนาะ มี mana regen ตัวนี้ Wind Dance เหมือนเดิมเป็น Blind on hit แล้วก็มี Wind Wave นะครับขึ้นกระแทกแล้วก็ Maim on hit อันนี้ มี Lightning Infusion สร้างร่างปลอมนะครับไว้ gen charge ที่ผมใช้ ก็จะมีอันนี้ทำให้ชาร์จ gen เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ ระยะเวลาคงอยู่ของตัวร่างปลอมเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น เพราะว่าบางทีเรา blink ไปแล้วมันอาจจะกดตีไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมี blink อันนี้ผมใส่เข้าไปเองเพราะว่าผมอยากลอง blink ดู ก็ถ้าใครไม่ได้อยากได้ blink คุณไปล่าอย่างอื่นก็ได้ เช่น อ่าอะไรก็ได้ที่มันใช้ สามสิบสปิริตมันจะมีแบบนึงนะ ก่อนนะครับ เฮ้ย จะมีอันนี้ ตัวที่เป็น overwhelming presence นะครับ คือเวลา enemy ที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย มันจะ elemental alignment threshold เนี่ย มันจะลดน้อยลงก็คือเหมือนแบบมอนเนี่ย จะติดตัวสถานะเจ็บป่วยกับการติด stun เนี่ย ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือแบบว่าเราตีไปเนี่ยมอนมันจะแบบเหมือนแบบอ่อนแอลงอะไรเงี้ยเออมันจะติดง่ายขึ้นอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอันนี้ Charge Infusion นะครับ ก็คือเวลาคุณมีชาร์จเพราะว่ามันเหลือๆอยู่แล้ว คุณก็ใช้นี้ก็ได้ให้มันกิน power charge เพิ่ม critical hit chance ไปเวลาคุณมี power charge ก็ได้อ่าหรือว่าถ้าช่องไม่พอก็ใส่แค่ Cast on Shock คาไว้เลย ส่วนอ่ะต่อไปเลย Cast on Shock นะครับ คุณก็ใส่ ต่อไปนะครับ Cast on Shock อันนี้ผมไม่แน่ใจมัน work ไหมนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดู ก็คือเหมือนแบบเวลามัน cri จากตัว cold damage นะมันจะติดมอนเนี่ยจะติดโคโคแต่ว่าผมไม่รู้มัน work ไหมนะ แต่ว่าก็ใส่ใส่ไป แล้วก็ปกติแต่ main หลักของมันก็คือ Eye of Winter กับ Chain นะครับสองอันนี้ ก็คือมันเนี่ยจะออกมาเวลามอนติดช็อค ซึ่งเวลาตีบอสเนี่ยมันออกมารัวมาก แล้วก็ Chain จะทำให้มันชิ่งระหว่างบอสกับระฆังระฆังกับบอสอะไรเงี้ยเออแล้วก็ Inspiration เพื่อลด mana ของมันเนาะไม่ไม่ให้มันแบบ cast mana เยอะเกิน ต่อไปเป็นเรื่องของ Passive เลยแล้วกัน Passive ก็ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเจิมตรงโซนที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ มีอีกอย่างก็คือ node ตรงนี้มันอาจจะไม่จำเป็น มันก็จำมันก็เป็นตัวที่ boost damage ได้ดีนะครับ แต่ว่าคุณยอมลด damage เนี่ยเอาไปกันตัวเองตายก็ดีกว่านะครับ อย่างอันนี้ของผมโล่พลังงานเนี่ยสองพันเก้าร้อย แล้วก็หลบผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจริงๆมันน้อยนะ แต่ว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยคือตอนนี้ผมเวลเก้าสิบสองแทบไม่ตายเลย ก็คือผมก็แบบ เพราะว่า damage เนี่ยมันเริ่มเยอะแล้ว มอนเนี่ยแทบไม่ค่อยได้เข้ามาตีเรา ถ้าไม่ได้แบบเจอ mod map แปลกๆนะ เออ ก็จะแบบว่าไม่ตายเลย ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะ เท่านี้ ก็ผมก็เลยถอน ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเล่นย้ายมาเล่นสายเนี่ยแล้วมันตายบ่อย ยังให้ให้พยายามเก็บค่าหลบกับค่าโล่พลังงานจากพวก node ตรงเนี้ยกับ node ตรงเนี้ยไว้นะครับ ให้เก็บไว้ แล้วแบบยังไม่ต้องไปอัพพวก damage เยอะมาก อย่างไอโซนเนี่ยแปดแต้มตรงเนี้ยเอาออกไปเลย แล้วไปอัพพวกกันดีกว่านะครับ ถ้ายังตายอยู่เออแล้วก็ subclass ตรงนี้ อันนี้คุณจะไม่ใช้ตัว I am Thunder ก็ได้นะครับ คุณมาใช้ ulti ตัวนี้ก็ได้ เพื่อไว้ burst boss นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีหลบเยอะคุณก็มาอัพอันนี้ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าสายที่ balance สำหรับผมที่สุด เพื่อเพิ่ม boost damage ให้ผมก็เป็นอันนี้แหละ ผมโอเคสุดที่ตรงนี้แหละ ผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ passive เนี่ยผมรีจากตอนแรกที่มันจะอยู่จากโซนสามเมตรนี้เนาะให้ย้ายมาเป็น attribute ตรงนี้แทน มันจะหายไป จากตรงนี้ถ้าเกิดปกติ อัพจากนี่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 ตรงขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะใช้ หก หรือ เจ็ด เม็ดนี่แหละ แต่ถ้าอันเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เม็ดมันถึงนี่เลย มันถึงเม็ดนี้เลย มันจะประหยัดไปประมาณ สอง เม็ด ผมก็เลยอัพแบบนี้แทนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังคงแวะมาเอาอยู่ เพราะว่าตรงนี้ได้ Dex กับ Int แล้วก็มาเอาโล่หลบตรงนี้ ตรงนี้ก็ Dex กับ Int เหมือนกัน แล้วก็มาเอา gen extra cold damage ตรงนี้แทนนะครับ มี jewel ตัวนี้ที่จะเป็น jewel ราคาตั้งแต่หนึ่ง ดี วาย ไปนะครับ อาจจะมีถูกกว่านี้ ถ้า Elemental Resistance มันติดลบเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้หาลบสิบถึงลบห้า แต่ว่ามากกว่านั้นไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าคุณจะทำของตรงนี้เริ่มยากแล้ว อย่างของผมเนี่ยลบสิบเนี่ยก็มีปัญหาแล้วไอเนี่ย มันไม่ถึงเห็นปะเออ มันไม่เต็ม cap แต่ว่าผมขี้เกียจหาละเออผมว่าแค่นี้แหละ ก็ไปลองหามาใช้ให้หาอันที่เป็น small ring นะครับ small ตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า small ring เนาะบรรทัดแรกอืมแล้วก็ chaos resistance เนี่ยไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราจะไปเล่นสาย ซี ไอ แทน ต่อไปอันนี้ก็คือพออัพอันนี้เนาะเราจะ refund พวกนี้ทิ้งออกหมดเลยเนาะอันก่อนหน้า เราจะกลับมาอัพตัวนี้ด้วยจิวนี้แทน เพื่อเพิ่ม crit damage แล้วก็ สิบ int เนาะแล้วก็จะมีตัวนี้ที่จะเพิ่ม เจ็ด increase attribute ทั้งหมดเลย มันจะทำให้ attribute ของเราเนี่ยเยอะมากขึ้น แต่ว่าก็จะติดลบธาตุ chaos ซึ่งเราไม่ได้สนใจ แล้วก็จะมีพวกอย่างอื่นเนาะปะปลายเข้ามาเออมีอันนี้ อันนี้จะทำให้เราสามารถกดขวดเลือดเนี่ย แล้วโล่พลังงานเด้งแทน แต่ว่าเราจะไม่มี regen โล่พลังงานเลยนะ อืม อันนี้ต้องจำไว้นะ แต่ว่าถ้าคุณหาทางที่จะ regen โล่พลังงานได้เร็ว ให้มันสตาร์ทได้เร็วเวลาโล่พลังงานคุณลดอ่ะ คุณก็ไม่ต้องอัพ node นี้ แต่ผมขี้เกียจหา ซึ่งผมก็เลยอัพ node นี้ให้กดขวดเลือดแทนแล้วมันจะเด้งโล่พลังงานเลยเวลาตีบอสแล้วเลือดแล้วโล่พลังงานเราลดอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ Chaos อันนี้เราก็คือ ซี ไอ ก็คือทำให้เลือดเหลือหนึ่งแล้วก็กัน Immune to Chaos ได้ แล้วก็จะมาอัพ node นี้ ที่จะเป็น Lightning Damage เนาะ เพื่อให้ Max Damage ของ Lightning เรามันเยอะขึ้น แล้วก็ตรงนี้อัพแค่เม็ดนี้นะครับ เพื่อเอา Dex กับตัว Critical Damage ส่วนอันเนี้ยเอาออกไปเพราะว่าเวลาตีบอสเราบอสมันเด้งถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ถ้าเกิดเวลาตีอย่างบอส end game เนี่ยมันจะเลือดเยอะแบบหลักสิบล้านอย่างเงี้ย มันจะเริ่มถอยหลังไปเรื่อยต้องเอาออกไม่งั้นแบบบอสมันไม่อยู่นิ่งเราระวังระฆังแล้วต้องมาไล่ตีลำบาก แล้วก็ต่อไป จะเป็น สามเส้นนี้แล้วลงมาตรงนี้เพื่อเอา Falcon Technique นะครับ กับตัวนี้ อันเนี้ยจะเป็นเพิ่ม Increase Dex เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น Attack Speed per Dex ก็พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับใช้ Dex หมดเลย เพื่อเร่ง damage ของเราจากการโจมตีเนาะ ส่วนตรงนี้ สาม เม็ดนี้ คุณมีทางเลือกระหว่าง คุณอยากได้ evade เพิ่มจาก สาม เม็ดล่างตรงนี้ กับคุณอยากได้ damage เพิ่มให้อัพข้างบน ซึ่งผมอยากได้ damage เพิ่มผมก็อัพข้างบน เพื่อเพื่อเอาไปใส่ strength ให้นะครับจะมีตรงนี้ที่อัพ ผมเอาอันนี้ออกที่เป็น ตัวเฮลานะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองเนี่ยมันเพิ่ม damage ขึ้นมาประมาณ สองหมื่น ซึ่งผมเอาแต้มพวกนี้เอาออกไปเลย เพื่อที่จะไปอัพข้างบนตรงตรงนู้นแทน อ่ามันเพิ่มได้เยอะกว่า แล้วก็ลากลงมาข้างล่างตรงนี้เพื่อเอา ที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ เอาเอาแค่ถึง สอง เม็ดใหญ่นี่นะ พอ ต่อไป Jewel ให้หา อันที่เป็น maximum energy shield กับ critical hit chance ในทุกๆอันเท่าที่หาได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มให้เนี้ยเยอะขึ้นแล้วก็ crit chance ในตัว skill เนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อันนึงที่ อันนี้นะครับ ก็จะมี critical hit chance เนาะแล้วก็ recovery mana on kill นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่อง maintain mana เนาะก็พยายามหามาให้ได้สักเม็ดหนึ่งก็พอ ข้างบนเนี่ย ถ้าแต้มพอแนะนำให้อัพถึงแค่นี้ แค่ สอง เม็ดนี้นะ อันหลังจากนี้ไปไม่ต้องอัพ ให้ไปอัพป้องกันก่อน แล้วพอป้องกันจากของเริ่มแน่น ค่อยกลับมารีออกแล้วมาอัพตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะทำให้ maximum energy shield เรามันเยอะมาก แล้วก็บวก int ยี่สิบห้า เลยจากเม็ดนี้ โอเคของก็ประมาณนี้ที่มีการอัปเกรดไปนะครับ จาก ก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะครับ damage ที่ที่มีอยู่ ก็ค่อยๆอัพมาเรื่อยจนมันกลายเป็น สองแสน แบบนี้เลย ก็ เท่านี้ครับวันนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวอันนี้จะแวะมาสาธิต ขั้นตอนการเล่นสายนี้ก่อนช่วงแรกนะครับ อ่ะอย่างที่บอกนะครับกลิ้งหนึ่งทีแล้วก็ตีกดตีนะมันก็จะได้ power charge แล้วก็ gen อย่างนี้ คือปกติเนี่ยเอาสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมกลิ้งบ่อยอยู่แล้ว ผมก็เลยใช้วิธีนี้ในการ gen charge แทนการใช้แบบเดิมนะครับมันจะทำให้เรามี power charge ตลอดเวลา เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีอันนี้เนาะสองอันนี้จะทำให้ damage ของผมเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้น แล้วยิ่งมันแบบ ติดเยอะเท่าไหร่อะผมก็จะยิ่งเคลียร์มอนได้ไวขึ้นมากเท่านั้น คือเวลาเจอบอสเนาะ เราก็จะ อ่า สลับแหวนแบบนี้เลย ปึ๊บมันจะกลายเป็น Cat on Shock สิ่งที่เราทำก็คือกลิ้งหนึ่งที ตีเอาชาร์จนะ เพื่อรอบอสไล่ลำนะครับ อ่า เรียบร้อยเท่านี้ครับ